สวัสดีครับ ก็สำหรับใครก็แล้วแต่นะฮะที่ตอนนี้ใช้ n eight n Automation นะ ก็สำหรับใครที่อยากโพสต์ลงบน socialmedia ผ่าน n eight n นะครับ ก็หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จัก Bannerbear นะครับแต่ว่าราคาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงตกประมาณ ห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อเดือนนะฮะก็ประมาณสัก พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย บาทนะครับ วันนี้ผมมีทางเลือกนะ จริงๆผม test มาหลายตัวแล้วนะครับ ตัวที่ง่ายที่สุดในการสร้าง node บน n eight n เนี่ยก็จะมีตัวที่เป็นที่มีชื่อว่า Templated นะครับ เป็น Alternative เนาะซึ่งถ้าจ่ายรายเดือนเนี่ยจะอยู่ประมาณ สามสิบห้า เหรียญนะฮะก็ประหยัดไปได้ประมาณสักสิบสี่ เหรียญนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าจ่ายเป็นรายปีเนี่ยก็จะตกเดือนละประมาณ สามสิบ เหรียญนะ ปีหนึ่งก็สามร้อยหกสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ประมาณหมื่นกว่าบาทนะฮะเพราะนั้นถ้าเกิดผมแนะนำเนี่ยอาจจะใช้ตัวฟรีไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราใช้มากพอจริงๆ and automation มากพอจริงๆอาจจะกระโดดขึ้นมาใช้อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า เหรียญนะ แล้วถ้าเกิดใช้ไปสัก สามสี่ เดือนแล้วเรารู้สึกว่าใช้แล้ว work เนี่ยก็แนะนำให้เปลี่ยนเป็น billing แบบ annually นะฮะ <coughs> จ่ายแพงเยอะนิดนึง แต่ก็จะทำให้ชีวิตเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมไลฟ์บันทึกบันทึกวันนี้เนี่ยเพื่อที่จะทดสอบตัว template นะฮะ แล้วก็สร้างไปด้วยกันนะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถเห็นว่าผมทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้ก็บนสกรีนเนี่ยผมก็ใช้ template เหมือนที่ผมสอนในคลาสนะครับ Cloning Your Talent with เอ ไอ นะ สร้างกองทัพนักการตลาดได้ด้วย n eight n นะฮะ ก็ตอนนี้เนี่ยผมทำออกมาสักประมาณสักสี่ layer นะครับ นะก็มีมี layer ที่ผมใช้นะครับ ก็แบ่งบันด้านนี้นะ ถ้าใครเป็นนักออกแบบเนี่ยก็อาจจะคุ้นเคยกับคำว่า layer นะครับ ก็คือภาพด้านล่างสุดตรงนี้นะ เป็นภาพที่เราจะ generate ออกมานะครับ ผมกำหนดไซส์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ เนาะเเข้าใจว่าน่าจะกำหนด sizing ที่ตรงนี้นะ เดี๋ยวขอดูนิดหนึ่ง <coughs> นะไม่รู้กำหนดตรงไหนนะ Bannerbear เนี่ยมันจะมีตัวกำหนดให้ใช้ได้เลยนะ reset crop นะเอ่อ apply ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันกำหนดตรงไหนได้วะเนี่ยนะเพิ่งมาลองใช้แล้วเดี๋ยวลองดูไปด้วยกันอันนี้ description <coughs> เออมันนี้เป็น rename ไม่แน่ใจว่าเขาให้กำหนด sizing ตรงไหนวะเอ่อ object fit มันไม่บอก Position อ่า อยู่ตรงนี้เองนะครับ ก็มากำหนด position นะ ตำแหน่ง x ศูนย์ กับ position ศูนย์เนี่ยก็คือเอ่อตัวตำแหน่งที่เราจะวางลงไปนะ เมื่อเรากำหนดย้ายไปตรงนี้เนี่ยตรง positioning ก็จะเปลี่ยนไปด้วยเช่นเดียวกัน ตอนนี้เราได้แล้วนะ หนึ่งพันแปดสิบ กับ แปดร้อยแปดสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นข้างบนตรงนี้จะมีพื้นที่เหลือไว้สำหรับโลโก้แล้วก็ตัว text เนี่ยประมาณสองร้อยนะ ก็เดี๋ยวขอขยับหน่อยดีกว่านะ เหมือนจะไม่ค่อยพอเท่าไหร่ ปกติเนี่ยถ้าเหลือ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้ แปดร้อยเจ็ดสิบ นะ ลองมามาใช้ประมาณสัก แปดร้อยหกสิบ แล้วกันนะฮะ แล้วก็ปรับตำแหน่งนิดนึงนะ โอเค แล้วก็ตัวนี้เราอาจจะขยับขึ้นมานะครับ เป็นเท่าไหร่ หนึ่งพันแปดสิบคูณสองร้อยยี่สิบ นะ ก็จะเหลือ text มากยิ่งขึ้นนะ เพราะตอนนั้น ตอนนี้เรามีตรงนี้เป็น shape หนึ่งใช่ไหมตั้งชื่อมันว่า banner นะครับ เอ่อตรงนี้เป็น template นะครับ เพื่อให้เรารู้ว่า เวลาที่เราไปใช้ใน เอ็น เอท เอ็น เนี่ยจะได้รู้ว่าเราจะ automate ตัวไหนนะ เพราะอันนี้มันเป็น static นะ ก็เป็น template นะครับ ส่วนนี้เป็นรูปภาพโลโก้นะ เราก็ใช้เป็น template โลโก้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ image อันนี้เป็นเป็น template เหมือนกันเนาะ เราไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เราใช้ เอ ไอ ในการ generate เนี่ยบนภาพตรง placeholder เท่านั้นนะ อันนี้ก็เป็น template ของพี่พอลนะครับโลโก้ โอเค แล้วข้างล่างนี่เป็น gen image นะ เนี่ยผมเขียนเอาไว้ว่าเป็น gen image นะครับ เวลาเราไปเลือก เราก็จะรู้เลยว่าตรงนี้เป็น dynamic นะ อยู่ด้านล่างสุดนะครับ อ่ะ ตอนนี้เสร็จแล้วนะฮะ ทีนี้ถ้าเราอยาก automate template นี้นะ ผ่าน เอ็น เอท เอ็น นะครับ ก็กดเข้าไปในนี้เลยนะครับ มันก็จะเป็นตัว เอ พี ไอ integration นะครับ เอาชิบหายแล้วผมโชว์ตัว เอ พี ไอ ของผมเอาไว้ตรงนี้นะ อ่า นะ ก็เรากด copy นะครับ custom key เอ พี ไอ ตรงนี้ไปใช้นะ แล้วก็ตัวนี้มันเป็นตัว request ที่เราจะต้องเอาไปวางนะครับ ในตัว เอ็น เอท เอ็น นะ เดี๋ยวมาลองทำไปด้วยกัน ผมเองก็ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์นะครับ แต่ว่าทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ เรามี เอ ไอ แล้วในยุคนี้สบายมากๆนะครับ ก็ทีนี้เนี่ยใน เอ็น เอท เอ็น เนี่ยผมก็ automate ไปแล้วผมก็ sign in ตัวตัว เอ พี ไอ ตัวนี้ไปแล้วนะครับ มันเป็น credential นะ กดเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนชื่อเนี่ยโชคดีตรงนี้มันมีโลโก้นะ แต่หลาย ๆ ครั้งเนี่ย credential มันไม่ได้มีโลโก้นะ เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าเออตัวนี้มันเป็น เอ พี ไอ นะครับ templated เอ พี ไอ มันชื่อแอปนะอของ Paul นะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็กด save ไปนะ เราจะได้รู้ว่าเวลาเรา sign in เอ พี ไอ เนี่ย เรา sign in ด้วย เอ พี ไอ ตัวไหนนะ ทีนี้ก็ถ้าเป็นเอ่อถ้าเป็นของ Banner Bear เนี่ย ตรงนี้เราจะใช้ การสร้างภาพนะครับ resource คือการสร้างภาพ มันมีสร้างภาพกับสร้าง template เนาะตัวนี้ก็ operation คล้ายๆกันนะ สร้างหรือว่ารับภาพเข้ามานะครับ แต่ว่าตัว templated เนี่ย มีคำศัพท์ที่มันแตกต่างกันออกไปนิดนึงนะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปด้วยกัน ทีนี้เนี่ยผม sign in แล้วนะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องเห็นชื่อ template ของผม นะ อันนี้เป็น unnamed templated ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแสดงว่าอะไร แสดงว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ตั้งชื่อ template ของผมเลย อ่ามันชื่อ unnamed จริงๆนะ เพราะนั้นเดี๋ยวตัวนี้เรามาเปลี่ยนชื่อไปด้วยกันนะครับ เปลี่ยนชื่อไปด้วยกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าวตรงไหนวะเนี่ย ทำไมกดเปลี่ยนจากข้างนอกไม่ได้ ต้องเข้าไปข้างในถึงจะเปลี่ยนได้เหรอโอเคโอเคเอากดเข้าไปก็ได้นะ เอามาเปลี่ยนชื่อข้างใน นะครับ วันนี้ก็เป็น Alpha My <coughs> นะครับ template เนาะเราระบุไซส์ไปนิดนึง เพราะว่าเวลา ตัวผมเองเนี่ยผมมีใช้ไซส์เก้าร้อยหกสิบคูณ หนึ่งพันสองร้อย มีใช้ไซส์ หนึ่งพันแปดสิบคูณ หนึ่งพัน หนึ่งพันแปดสิบคูณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ อันนี้มันเป็นไซส์ หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะ จริงๆ แล้วก็ถ้าเกิดใครใช้ LINE OA เนี่ยก็จะมีไซส์ หนึ่งพันสี่สิบคูณหนึ่งพันสี่สิบ ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ผมก็เขียนเอาไว้หน่อยนะ เวลาเราเลือกเข้ามาเนี่ยจะได้ไม่งงนะว่า Alpha My มัน template ตัวไหนวะอะไรอย่างเงี้ยเรากด save หนึ่งที นะครับ เพราะฉะนั้นในนี้เนี่ยถ้ากด select อีกทีหนึ่งมันยังไม่เปลี่ยนนะฮะ เพราะว่าอะไรเรายังไม่ได้ refresh มัน ถ้าเกิดว่าเราออกมาแล้ว เข้ามาอีกทีมันอาจจะ refresh ใหม่นะอ่าเห็นไหมเราเปลี่ยนชื่อแล้วนะ กดใช่นะ เราก็จะสร้างภาพเป็นอะไรนะ ปกติผมก็จะใช้เป็น พี เอ็น จี นะ ผมก็กด พี เอ็น จี แต่ว่าความ Amazing ตรงนี้เนี่ยมันมีสามารถทำเป็นเว็บได้ด้วยนะ แล้วก็เป็น พี ดี เอฟ นะครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้นะ ทีนี้มันมี layer อะไรบ้างนะ อันนี้คือมันสั่งให้มัน generate image ใช่ไหมครับ แต่ว่า layer มันชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวดูซิ expression นะมันต้องใช้ layer อะไร ทำไมเขาไม่มีให้เลือกเนาะ โอเค นะ ทีนี้เนี่ยเราอาจจะใช้วิธีคิดเนาะ เอ่อเอ่อตัว templated นะ automate this template นะ เพราะนั้นเราไม่รู้เลยใช่ไหมว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะ รู้แต่ว่าเราน่าจะต้องใช้ JavaScript นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เอ่อ JavaScript เนี่ยอย่าง Banner Bear นะครับ Banner Bear เนี่ยก็จะมี เอ่อตัว กำหนดนะ เอ่อ อ่า เดี๋ยวมันต้องกดรับเข้ามาก่อน โอเค เดี๋ยวผมกด อันนี้นะ อันนี้คือใหม่สุดๆเลยนะ ไม่เคยทำ มาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยน node นะครับ มาสร้างบนนี้แทน แล้วก็อันนี้เอาออกนะฮะ แล้วก็เอามาเชื่อมตัวนี้ เพราะนั้นตัว Banner Bear ตัวนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้ละ เปลี่ยนเป็น templated นะครับ <coughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ทีนี้ถ้าเกิดจะสร้างแล้วเนี่ย layer นะ layer name มันจะให้เราไหมนะ เอ่อทำยังไงวะ นี่ผมก็ไม่มีความรู้นะฮะ เราก็ เราก็มาลองทำไปด้วยกันนะ โอเค ตึงตึงตึง fetch นะอ่ะลองกดมาก่อน template header ไหนลองดูสิ view document เอ พี ไอ สักนิดหนึ่ง make a call to generate render image นะ อ่าโอเค sample request render multiple image Oops authentication authorize header อ่ะ อ๋อ โอเค base ยู อาร์ แอล base ยู อาร์ แอล ดูสิ มันก็ไม่ได้อยู่ในนี้ว่ะ ทำไงวะเนี่ย ตอนนี้เลือก template มาแล้ว เลือก format มาแล้ว layer name layer name ต้องใส่ตรงๆแล้ววะ ทำไมมันไม่ยอมให้แบบ ทำไมมันไม่ยอม ทำไมมันไม่ยอมให้ refresh แล้วดึงเข้ามาได้เลย มันควรจะต้องทำง่ายกว่านั้นนะ นะ สมมุติว่าเป็น gen image อันนี้แล้วกันเนาะ เอามาวางที่ placeholder จะใช้ได้หรือเปล่าวะ ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่า text นะ เอามาจากไหน execute จาก previous node มาก่อน โอเค ไม่มีเนื้อหาวิ่งเข้ามา อ๋อ เพราะว่าผมมาทำบน demo อ่ะ ถ้างั้นต้องเอ่อกด save ไปก่อน เดี๋ยวผมใช้ตัวที่มันเป็น ที่ผมใช้จริงๆนะอะลองดู โอเค live นะปุ๊บนะลองมาเล่นบนนี้เลยนะครับ อ่า อย่างเราไม่ต้องกลัวอยู่แล้วทำงานบน production เลยนะครับ ใจเรากล้า <laughs> ไม่ยากขนาดนั้นฮะ templated โอเค here we go นะ sign in นะครับ sign in อ๋อ มันคนละ workflow ต้องให้ sign in อีกทีเหรอ เออ อ่า ตอนนี้เข้ามาได้แล้วนะครับ โอเค เรา create render นะ select template นะครับ มาแล้ว ลองลองใช้เป็น พี เอ็น จี นะครับ ทีนี้เนี่ย เอ่อ render add layer layer ต้องใช้เปล่าวะ อ่ะ สมมุติไม่ได้ใช้ execute ไปนะ ซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะ execute ได้ไหม Templated Amazon ยู อาร์ แอล ได้ พี เอ็น จี อะไรมาเนี่ยลองมาดูสิ ได้ พี เอ็น จี อ่าโอเค ก็คือเราได้รูปแล้วนะ แต่ว่ามันยังไม่ได้เจนภาพเอามาวางในนี้นะ เพราะนั้นเราจะต้องเอาของเนี่ยมาวางไว้ในนี้ เออ ตรงนี้ต้อง เอ้า อะไรวะ โอเค ผมลืมไปนะ ย้ายก่อนย้าย เอาออก เอาออกนะ เอาออก ปึ๊บ มาแทนนะอันนี้เชื่อมไปนะครับ แล้วก็นี้เชื่อมมานะ โอเค มันขึ้น Error นะครับ ก็เป็นเรื่องปกติที่มันจะต้อง Error เดี๋ยวลองกดเข้าไปใน Drive ปึ๊บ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 นะฮะ เข้าไปใน Drive อ้าว ทำอะไรวะเนี่ย <laughs> ผมทำอะไรเนี่ย ผมทำอะไรนะ ตอนนี้ผมต้องการอะไรนะ ผมงงไปละนะ อ้าว อยู่ดีก็ลืมไปสักพักหนึ่งนะฮะว่าผมต้องการอะไร เอ่อ อ้าว กูจะทำอะไรวะเนี่ย โอเค จะทำอะไร อ๋อ drive drive โอเค โอเค นึกออกละนะครับ content planner นะ โอเค พอ input content planner อ่า มาทดสอบนะครับ ทีนี้เราทดสอบว่าเรากำลังจะ gen content จริง ๆ แล้วเดี๋ยวมาดูซิว่าผลลัพธ์เป็นยังไงนะ อันนี้ก็ถ้าใครที่เรียนกับผมแล้วเนี่ยก็จะรู้นะว่าตารางนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรนะ อันนี้เอาไว้ใช้ทำ content planning นะครับ โอเค กลับมาที่ เอ็น เอท เอ็น นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมลอง gen นะ ตรงนี้มันจะพังแน่นอนนะ แต่ว่าผมอยากเห็นนะครับว่าเอ่อมันส่งอะไรมานะ เพราะว่าเราต้องการที่จะโยน document เอ่อโยนตัว parameter ใส่เข้าไปใน template นะฮะ ลองดูซิว่ามันทำยังไงนะ ก็คลิปนี้อยากให้เป็นแรงบันดาลใจสำหรับทุกคนนะครับ ก็ เอ็น เอท เอ็น เนี่ยถามว่ามันง่ายไหม มันก็ไม่ได้ง่าย เพียงแต่ว่าถ้าเรามีเขาเรียกว่าสตินะฮะ แล้วก็ค่อยๆกด ค่อยๆทำงานไปเนี่ยนะ เช็คไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวมันจะเจอคำตอบนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับก็เข้ามาดูใน node กันนะ ผมได้มีกฎสร้างเอาไว้แล้วนะครับ ใน Templated ที่จะมาแทน Bannerbear นะ ทีนี้ใน Templated เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ที่เราจะเอามาใช้แทน Bannerbear ราคามันเหลือแค่ประมาณเดือนละ สามสิบเก้า เหรียญนะครับ Bannerbear เนี่ยก็ เออราคาสูงกว่านะ สี่สิบเก้า เหรียญก็ถูกลงไปสักประมาณ สิบ กว่าเหรียญนะครับแต่ถ้าจ่ายรายปีเนี่ยราคาก็เหลือแค่ ยี่สิบ กว่าเหรียญเท่านั้นนะอ่าเดี๋ยวจะเปิดดูราคาให้นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดจ่ายแบบรายเดือน สามสิบห้า เหรียญนะครับ Banner Bear สี่สิบเก้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์แต่ถ้ากดจ่ายแบบรายปีนะ เฉลี่ยต่อเดือนจะเหลือ ยี่สิบเก้า เหรียญ สามสิบ กว่าบาทอ่าสามสิบ กว่าเหรียญ อ้าวขอโทษ ยี่สิบเก้า เหรียญนะครับ คูณ สามสิบห้า สามสิบหก ก็ตกประมาณพันนิดๆ ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ กับการที่แบบไม่ต้องมานั่งทำกราฟิกเอาเอง แล้วเราก็สามารถที่จะต่อยอดได้เนี่ย ได้หลาย template เลย นี่คือประเภทหนึ่ง template นะครับ เราสามารถสามารถมี template ที่เอาไว้ใช้ใน YouTube ใน TikTok ได้เลยนะครับ แล้วก็มาเลือกใช้กัน ทีนี้ในแง่ของการต่อ node นะครับ เข้าไปแล้วเนี่ยก็เหมือนกับที่ผมสอนเป็นปกติเลยนะครับ อย่างแรกที่เราต้องทำเนี่ยก็คือต่ออะไรฮะ ต่อบัญชีนะตัว credential นะครับ ที่เป็น เอ พี ไอ key ของเรานะ เราสามารถเข้าไปสมัครได้ใน template นะครับ เราสร้าง template แล้วเนี่ยก็มันจะมีปุ่มให้กดนะครับ connect to this template นะ ตรงนี้นะครับ Con automate this template นะ กดปุ๊บนะครับ มันก็จะมีขยับไปอีกหน้าหนึ่งแล้วก็จะมี เอ พี ไอ นะครับ ทีนี้ผมอขออนุญาตไม่กดนะครับ เพราะว่ากดแล้วเนี่ยก็จะโชว์ เอ พี ไอ ของผมนะ ซึ่งมันอันตรายนะ เดี๋ยวผมจะลบทิ้งด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะพอเราล็อกอินเข้ามาเสร็จนะครับ ก็เลือก operation ที่เป็น create render นะฮะก็คือการสร้าง render คือการสร้างภาพขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกจากตัว template ชื่อ template ที่เราคิดเอาไว้นะครับ เรามีหนึ่ง template มันก็จะโผล่ขึ้นมาหนึ่ง template นะครับ อันนี้ผมกำหนดกำกับเอาไว้เป็น หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ เอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าภาพที่เราจะ gen เข้าไปเนี่ยนะครับ มันเป็นขนาดเท่าไหร่นะ ก็ช่วยทำให้มันทำงานง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับ layer นะครับก็คือเราสามารถเราจะมีอยู่ทั้งหมดสอง layer นะครับ เพราะว่าในตัว template เนี่ยที่เป็น Dynamic นะครับ จะมี Dynamic ใน part ที่เป็น Title นะครับ ก็คือเรา gen gen หัวข้อมาเราจะมาวางตรงนี้ การที่สองนะครับก็คือรูปภาพนะครับที่ตรงนี้เราเขียนว่า placeholder เพราะนั้นจะมีสอง layer นะ layer บนสุดกับ layer ล่างสุดนะครับอ่าทีนี้เรามาคุยกันที่ layer บนสุดก่อนนะ ตัว layer บนสุดชื่อ title นะสะกดให้ถูกต้องนะครับ อันนี้เนี่ยจะไม่เหมือน Banner Bear นะครับ มันจะไม่มี layer ให้เลือกนะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถกดเป็น expression นะครับ ไม่ใช่ fix นะ กด expression เพราะถ้าเกิดทำเป็น fix ปุ๊บเนี่ยตัว layer ที่มันเป็น title เนี่ยเดี๋ยวมันจะวางคำว่า title ลงไป เพราะมันถูก fix ถูกไหมฮะ แต่ว่าเนี้ยเราใช้ expression แล้วก็ถามว่าตัวตัว content อันเนี้ยที่จะมาทำเป็น title เนี่ยเอามาจากไหนนะครับ ก็เราไม่ได้เอามาจาก node ที่เป็นการ gen ภาพของ Flux นะครับ แต่เราจะเอามาจาก node ที่เป็น Google Sheet นะ ซึ่งเราเนี่ย gen output ที่เป็น hook เอาไว้อยู่แล้วนะครับ เราก็ลากเข้ามาแบบนี้ตรงๆเลยนะครับนะลากแบบนี้มานะปุ๊บนะก็จะได้ layer นี้แล้วนะครับ ทีนี้ layer ที่สองนะครับเป็น layer รูปภาพนะ ซึ่ง layer รูปภาพเนี่ยเราก็ไปเอามานะครับว่าเราตั้งชื่อ layer ว่าอะไรทำให้ถูกนะครับทำให้ถูกนะ layer นี้นะแล้วกด Copy มาได้เลยนะครับ กด Ctrl A Ctrl C นะครับ Copy แล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ ทีนี้รูปภาพเอามาจากไหนนะครับ รูปภาพเนี่ยก็เอามาจากตัวล่าสุดนะครับ ที่เป็น output ของ node ล่าสุดนะซึ่ง node ล่าสุดหน้าตาเป็นยังไง node ล่าสุดคือตัวนี้นะ if then else นะครับ บังคับให้มันดึงขึ้นมา หนึ่งทีละ หนึ่ง ภาพนะครับ เราก็กดเข้ามานะ if นะฮะรูปภาพรูปที่หนึ่งนะครับ ทีนี้ในแง่ของ programming เนี่ยมันจะไม่ได้การ running number มันจะไม่ได้เริ่มจาก หนึ่ง โปรแกรมเมอร์นะครับหรือพวกฐานที่มันเป็น database มันจะเริ่มจากศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องดึงตัวรูปภาพนะครับนะตัวแรกมาศูนย์อ่าใส่ใส่เข้ามาตรงนี้ลากเข้ามาแบบนี้นะครับโอเค เพราะฉะนั้นนี่ทำแบบนี้นะโอเค เสร็จแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวผมเนี่ยได้ทำ node นี้มาแล้วก็ test มาแล้วนะครับ เพราะนั้นเรามาดูว่า test ออกมาแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เราสามารถเลือกได้ทั้ง สอง ตัวนี้เลยนะ เพื่อที่จะทดสอบดูนะ กด Copy เข้าไป แล้วก็มาเปิดเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็กดวาง แล้วก็กด Enter นะครับ อันนี้ก็คือรูปภาพที่มันผลิตเสร็จไปแล้วนะฮะ อ่า ดูนะ อ่ามาดูภาพตั้งต้นตรงนี้ก็ได้นะ ก็มีหลายอันอยู่นะครับ อันนี้ก่อนที่จะใส่เข้าไปในตัว template นะ มันก็จะเป็นรูปภาพที่ gen ขึ้นมานะครับ อันนี้ภาพที่หนึ่งนะเอามาดูภาพที่สองนะครับ ดูภาพที่สองปึ๊บ อ่า นี่คือภาพที่สองเห็นไหมฮะ อ่า นี่คือภาพที่ gen ออกมานะครับ แล้วตรงนี้ก็คือใส่ template เข้าไปนะครับ เพราะนั้นอันนี้ก็คือจบแค่นี้นะครับ เราเชื่อมต่อ node นะครับ แทน Bannerman ได้แล้ว ลดต้นทุนลงมาได้นะครับเเดือนละประมาณ สิบห้า เหรียญนะฮะ เดือนละประมาณ สิบห้า เหรียญ ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ จากเท่าไหร่ครับ อันนี้ถ้าจ่ายรายเดือนนะ จาก สี่สิบเก้า เหรียญ เหลือเพียงแค่ สามสิบห้า นะ ประหยัดไปได้ สิบสี่ เหรียญด้วยกันนะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราอยากทำซ้ำนะ เราก็กด clone node ตัวนี้นะฮะ กด clone นะฮะ duplicate ปุ๊บนะครับ อ่า ตรงนี้มาวางใช่ไหมตรงนี้ อ่า เรากดลบทิ้งนะครับ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้แทนนะ ก็พอโคลนเสร็จปั๊บนะครับ เราต้องมาเปลี่ยนข้างล่างถูกไหมอ่า ตัวนี้ต้องเอามาจากไหนฮะ ต้องเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งนะ ผมขออนุญาตไม่ gen node นะ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่า output เริ่มจาก ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ อ่า ไม่ต้อง execute ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลา แล้วผมก็ duplicate อีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็กดลบกดลบนะเอา node พวกนี้ออกไปนะไม่ได้ใช้ใช้ไม่ได้ใช้งานยากนะครับ ถ้าเกิดเราเข้าใจ logic แล้วนะว่างานเนี่ยมันถูกเอามาต่อกันมาเชื่อมกันแบบนี้เท่านั้นเองนะครับ เราสามารถทำงานแบบนี้ได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่าจบแล้วนะครับทำไมอันนี้ขึ้นสีทำไมอันนี้ขึ้นเตือนนะ Node parameter have changed test node again to refresh output อ่ะลองกดดูก็ได้นะครับ แต่ว่าพอเรากด test node แล้วเนี่ยมันก็จะมาวิ่งมาทำคอนเทนต์อีกทีหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถามว่าเปลืองเงินไหมก็เปลืองเงินนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัว template ที่พี่พอให้ไปเนี่ยหลาย ๆ ครั้งนะครับ กว่าพี่พอจะ test เสร็จปุ๊บเนี่ยใช้ไปเป็นหมื่น execution เลยทีเดียวนะ ก็มีการทดสอบทดลองแล้วทดลองอีกนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปในอนาคตเนี่ยก็พี่พอก็จะ optimize มันให้มันสั้นลงนะครับเพื่อใช้งานให้มันได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ก็ติดตามผลงานต่อไปนะครับ วันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าเกิดว่าใครใช้ Banner Bear แล้วอยากจะประหยัดต้นทุนนะนี่ก็เป็นวิธีการประหยัดต้นทุนที่ง่ายที่สุดนะครับ จริงๆมันมี node อื่นนะที่ชื่อ Placid นะครับ จ่ายเดือนหนึ่งแค่ สิบเก้า เหรียญเท่านั้นเอง เพียงแต่ว่าตอนนี้นะใน เอ็น เอท เอ็น เนี่ยมันไม่มี node นะครับที่ถูก approve ขึ้นมาของ Placid นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าในอนาคตนะครับ หลังจากมี node ตัว Placid มาใช้เนี่ยก็จะมาอัปเดตวิธีการใช้งานบนหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ